ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อถ้ำพระนอนณวัดนมโฑหมู่ที่สี่ตำบลเขาแก้วอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันอังคารที่สิบเอ็ดและวันพุธที่สิบสองกุมภาพันธ์วันมาฆบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันขึ้นสิบสี่ค่ำและวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามมหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน ภายในงานทางวัดนมโฑได้จัดให้มีลานบุญลานกุศลขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อนมัสการปิดทองหลวงพ่อถ้ำพระนอนและร่วมทำบุญกับทุกกองบุญของทางวัด งานในภาคกลางคืนคืนวันอังคารที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
เคฮัชชา แสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคณะเทพดำรงวงศธรน้องสันไม้ทองคำ
ชีวิต ไพรวัน มันว้าวุ่น ไม่มี สกุล เกิดก่อ นี่สุริยา เพื่อนอย่าเยินยอ เจ้าอย่ามาล้อ พูดเล่น
งานในภาคกลางคืนคืนวันพุธที่สิบสองกุมภาพันธ์สนุกสนานกับสุดยอดรำวงย้อนยุคคณะแมงมุมมิวสิก
เมียพี่มีชู้ ใครอยากมีชู้ยกมือขึ้น เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลย ชาวบ้านรู้หรือเปล่า
เปิดจองร้านค้าในวันอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปโทร ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ติดต่อที่คุณสมเกียรติฉัตรวิริยาวงศ์กรรมการวัดประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระครูวิชัยนันทกิจเจ้าคณะตำบลหาดอาสาเจ้าอาวาสวัดนมโฑคณะกรรมการวัดชาวบ้านวัดนมโฑทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกบุญก็ได้ในวันอังคารที่ สิบเอ็ด และวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ วันมาฆบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง หลวงพ่อถ้ำพระนอน ณ วัดนมโฑ หมู่ที่สี่ ตำบลเขาแก้ว อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท
เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา หยุดเวรกรรม เอาธรรมะยึดเหนี่ยว องค์พระศาสดา พ้นพอยภัย ไร้ซึ่งแล้วทุกโศก ทั้งชาติ